ครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวแจ็คมาเดินเล่นตรงชายหาดนะครับตอนเวลาฝนตกนะครับท่านผู้ชม <laughs> บ้าไม่บ้าก็บ่าวแจ็คนี่แหละ <laughs> มาเดินตอนฝนตกดูบรรยากาศตอนฝนตกโอ้โหฟินขนาดเลยไม่ค่อยมีผู้คนนะบ่าวแจ็คก็ได้มาถ่ายคลิปได้เต็มที่เลยนะครับไม่มีใครมาแย่งซีน <laughs> เดี๋ยวเดินเล่นก่อนเดี๋ยวบ่าวแจ็คเดินเล่นกันเนอะ พัทยาเป็นของเรา เหมาะแต่เหมาะว่า ดูดิ เนี่ย <laughs> ชอบกับบรรยากาศฝนตกอีนะโอ้โหเหมาะขนาด ทำไมมันเงียบเหงาวังเวงอย่างนี้ทำไมมันเงียบเหงาวังเวงอย่างนี้ <laughs> ก็ฝนมันตกไงแจ็คคิงนี่เกาะ มีคิงคนเดียวนี่แหละที่มาเดินบ้าอยู่ตรงชายหาดเนี่ย ดูดิ <laughs> บ้าบ้าเลยโว้ย <laughs> ครับตรงนี้อีกมุมหนึ่งนะครับตรงนี้ก็โซนตรงชายหาดพัทยาใต้นะครับท่านผู้ชม ก็เก็บแต่ละจุดแต่ละจุดมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ ในยามเวลาฝนตกนะครับก็ยังมีคนตกเบ็ดอยู่นะครับเนี่ยน้ำทะเลก็โอเคอยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือย่านที่แจ็คชี้ตรงนี้ก็คือ Walking Street นะครับและตรงนั้นเห็นป้ายใหญ่ๆก็คือ พัทยา ซิตี้นะครับ จุดเช็คอินแลนด์มาร์คตรงนู้นคือแหลมบาลีไฮนะครับ ท่าเรือนะครับท่าเรืออยู่ตรงนู้นนะครับ ที่บอยจะเคยไปทำคลิปฝั่งนู้นบ่อยๆอะครับ และก็ชอบไปนั่งตรงนู้นบ่อยๆอะครับ เพราะว่ามัน feel มันดีอะมันสวยงามอะแต่จริง ๆ แล้วนะพัทยานะมันก็มีสวยงามทุกที่แหละครับ แล้วแต่เราจะเลือกลง เราจะเลือกมานั่ง เราจะเลือกมาสัมผัสเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็แจ็คสบายสบาย สบายขนาดเพราะว่ามันเย็นมันไม่มีแดดเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> ฝนตกตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปเลยนะครับ เนี่ย คลื่นก็น้ำทะเลก็ไม่ใสนะครับ ถนนติดชายหาดก็เนี่ยครับ อยู่ตรงเนี้ยครับ เดี๋ยวลงตรง ติดทะเลลงน้ำทะเลสักหน่อยดีก้า คลื่น พายุเข้าด้วยครับ เห็นว่าเดี๋ยวอีกตอนกลางคืนนี่คงจะตกหนักอีกครับ เพราะตอนนี้มันเริ่มมาหัวมันมาละ เมื่อวันนั้นก็มาทีหนึ่งนะทำให้ถนนชายหาดนี่นะ แล้วก็ถนนจอมเทียนนี่ตัดขาดเลยนะครับ ตอนนี้มันก็เดี๋ยวถ้ามันตกหนักมากๆนะชายหาดตรงเนี้ยมันก็จะ เนี่ยน้ำมันก็จะเซาะทรายอย่างเงี้ยที่เขาถมไว้นะ เพราะว่าน้ำมันไหลมาจากท่อจากข้างบนเนาะมันก็มากัดกิน หน้าทรายไปหมดเลยเสียดายขนาดเลยเสียดายงบเปิ้ลน่าจะทำแบบว่าให้มันมาตรฐานไปเลยเนาะอย่างน้อยตรงนี้ทำเป็น แอ่งกระทะแล้วก็เทปูนไปเลยให้น้ำมันไหลลงทะเลโดยตรงเนาะไม่ต้องเอาทรายมาถมตรงนี้เนาะหรือไม่ก็เราเอาทำเป็นอ่าง แล้วก็เทปูนเสร็จให้น้ำมันไหลผ่านจากตรงนู้นเนาะแล้วก็ข้างบนนี้เราก็เอาแผ่นเหล็กปูใหม่แล้วก็เอาทรายทับอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะให้น้ำมันไหลลงข้างล่างให้มันสะดวกกว่านี้เนาะอย่างเงี้ยมันก็ซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมอีกนี่แหละ เพราะว่ามันพัดทรายเนาะมันเป็นของเหลวอ่ะ อันนี้ก็พูดไปเผื่อเขาจะแก้ไขเนาะ เรือก็จอดสนิทนะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราจะอยู่ที่สุขุมวิทนะครับตรงพัทยากลางเนาะ ช่วงนี้ฝนกำลังตกช่วง5 โมงแลงอะครับ พอดีบ่าวแจ็คออกมาซื้อของก็เลย แวะมาถ่ายคลิปไปด้วยนะครับตอนฝนตกนะครับ เนี่ยถนนสองฝั่งนะครับสายทูเวนะครับฝั่งสุขุมวิทนะครับ ฝั่งที่บ่าวแจ็ค แพนกล้องไปตรงโน้นนะครับเดี๋ยวสักพักนะครับถ้าฝนมันตกหนักๆนะถนนตรงเนี้ยครับเป็นอัมพาตเลยนะครับ ถนนน้ำมันก็จะท่วมแล้วน้ำมันก็จะไหลมารวมกันอยู่ตรงแอ่งกระทะตรงข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวยังไงนะเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะลองขับไปดูเนาะตอนนี้มันฝนมันเริ่มตกอยู่เนาะบ่ฮู้ว่ามันจะตกหนักหรือเปล่า ตามบ่าวแจ็คไปนะครับ ขับช้าๆขับช้าๆ เนี่ยมันจะเริ่มท่วมตั้งแต่นี้ไปเลยนะครับไปถึงจุดพัทยาใต้นะครับตอนนี้ก็จะปิดแบบสนิทเลยนะครับจนกว่าน้ำมันจะลดลงแต่ตอนนี้มันไม่ท่วม ตอนนี้ไม่ท่วมก็ไม่เป็นไรยังสัญจรได้อยู่นะครับ เปียกเปียกเปียก นี่แหละครับตรงนี้แหละครับจะเป็นแอ่งกระทะลึกเลยนะครับ รถมันจะผ่านไปไม่ได้ดูสภาพเบาแจ็คดิเบาแจ็คใส่ชุดกันฝนมาตัวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเบาแจ็คจะขึ้นสะพานลอยนะครับตรงพัทยากลางนะครับสุขุมวิทพัทยากลางดูบรรยากาศตรงช่วงฝนตกเนาะ ตรงถนนสุขุมวิทพัทยากลางเนี่ยครับ พอดีฝนมันจะเริ่มหยุดตกแล้ว ก็เลยขี้เกียจเข้าบ้าน <laughs> ขี้เกียจเข้าบ้านก็เลยเอาบรรยากาศเนี่ยตรงเนี้ยครับ พัทยากลางนะครับปากทางพัทยากลาง ตรงนี้ก็ไป กรุงเทพไปกรุงเทพไปกรุงเทพนะครับสายนี้ แล้วก็ตรงข้างล่างตรงกลางนี้ก็คือเป็นอุโมงค์ลอด เพื่อที่จะ ข้ามจากฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้เนี่ยจะครับ นัว น้ำมันไม่ท่วมวันนี้ <laughs> ถ้าฝนตกหนักนั้นมันท่วมหนักนะตรงนี้นะคือปิดเลยนะครับตรงพัทยาตั้งแต่ไอ้ช่วงนู่นอะเลยไฟแดงนี้ไปอะครับ จนถึงพัทยาใต้นั่นแหละคือปิดเลยหาทางอ้อมไปนะครับ โอเค ช่วงนี้มันพายุเข้าด้วยเนาะพายุเข้าก็เลย มืดๆฝนๆนี่แหละบ่าวแจ็คเอามอเตอร์ไซค์จอดข้างล่างตรงปั๊มน้ำมันเนี่ยครับ วันนี้เอาสกูปปี้สีชมพูนะครับ คุณปู่หวานแหววนะครับ เอาขับมาเล่น เนี่ย